สวัสดีครับ ผมชื่อนายอดิศักดิ์ หิรัญคำ อยู่ตำบลท่ามะไฟหวาน ตอนนี้ผมประกอบอาชีพ โดยการเพาะกล้าผัก อาทิเช่นพวกกล้าพริก กล้ามะเขือ กล้าดาวเรือง พวกกะเพราแมงลักโหระพา หรือแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ คือเพาะตามออเดอร์ ส่วนช่องทางการตลาดก็คือก็จะมีขายหน้าร้าน มีวิ่งหาลูกค้าเองโดยตรง และก็ตอนนี้ก็คือเสริมโดยการขายทางออนไลน์ ซึ่งขายทางออนไลน์นี่คือเอ่อก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากการอบรมระบบดิจิตอลเพื่อมาเพิ่มยอดขายให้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 ทางฟาร์มในแต่ละเดือนนะครับ ผมชื่อนายอดิศักดิ์ หิรัญคำ เป็นประชาชนบนท่ามะไฟหวาน ตอนนี้ก็มาทำอาชีพในการเพาะ เช่นพวกกล้าพริกกล้ามะเขือกล้าดาวเรือง กล้าดอกไม้ หรือว่าพืชผักต่างที่เกษตรกรได้เพาะครับเพาะตามออเดอร์ ซึ่งหลังจากที่ได้ไปอบรมระบบดิจิตอลกับนมามาต่อยอดในการทำการตลาด ซึ่งก็ช่วยเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งให้กับทางฟาร์ม ไปลงลงขายใน Facebook เปิดเพจของตัวเอง แล้วก็มีหน้าร้านอีกหนึ่งครับ ก็อีกคือตรงหาลูกค้าเองเลย ซึ่งต้นกล้านี้เราจะเพาะกันทั้งปีครับ แล้วลูกค้าจะสั่งรายได้ครับ รายได้ต่อก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อเดือน ก็จะมีคนงานช่วยอยู่ สองสาม คนครับ
ราคา ราคาต่อถาดเท่าไหร่คะ
ซึ่งราคาต่อถาดนะครับ จะส่งอยู่ที่ถาดละหนึ่งบาท
อืม
ถ้าลูกสั่งเยอะๆก็ลดลงมาสิบบาทบาทแล้วแต่ครับ
อืม
แล้วแต่จำนวน หรือบางคนวิ่งส่งครับ
อืม
จำนวนร้อยบาท ราคาร้อยบาท แต่ว่าก็คือถ้าสั่งเยอะๆก็ไม่ได้คิดค่าขนส่งเพิ่มครับ ระยะทางไม่เกินสองร้อยกิโลเมตร
มี
ร้อยถาดขึ้นไป
มีนักศึกษามาศึกษาดูงานมี
ก็ก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาศึกษาดูงานมาดูการเพาะมาดูกล้าครับ ก็คือยังยังยังไม่หลากหลาย เพราะก็ถือว่ายังเป็นฟาร์มเล็กๆอยู่ ยังไม่ใช่ฟาร์มใหญ่โตที่จะมีคนมาศึกษาเยอะครับ ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่
สนใจติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ถ้าสนใจติดต่อก็ทาง Facebook เบอร์โทรหรือว่าเพจฟาร์มต้นกล้าในภูครับ ตลาดหลักๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โคราช แล้วก็มีตลาดใหม่คืออยู่ที่อำเภอคอนสาร แล้วก็ภูเขียว ครับหลักๆก็อยู่ตรงสามจุดนี้ครับ ตลาดส่ง ที่เหลือก็เป็นหลากหลาย แล้วก็มีเกษตรกรมาซื้อเองที่สวนที่ฟาร์มด้วย ครับ ครับผม ก็ไงผมก็ฝากฝากติดตามฝากฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจก็ เข้ามาดูใน Facebook เพจหรือว่าอะไรก็ได้ครับ เบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม
โอเค